สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ <coughs> ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาดูปัญหานะครับแล้วก็สภาพรถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO นะครับ115ตัวนี้เป็นตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ รถคันนี้มาด้วยอาการก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วรถคันนี้เขาก็จะมีร้านซ่อมประจำของเขาอยู่แล้ว แต่ว่ามันซ่อมบ่อยซ่อมถี่ไม่จบนะครับนะเดี๋ยวจะด้วยสาเหตุใดเดี๋ยวเราไปดูนะครับนะฮะ รถคันนี้นะครับ <coughs> เกี่ยวกับระบบสายไฟอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะครับนะแค่มาเนี่ยแล้วมันสตาร์ทไม่ติดผมก็แค่มารื้อชุดสีออกไปให้ท่านเห็นสภาพอย่างนี้ก่อน นะครับ แล้วฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าท่านที่ติดตามช่องของผมอยู่เนี่ยนะครับ ท่านเห็นอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้ท่านนำไปใช้นำไปปฏิบัติ ถ้าท่านเห็นตัวอย่างอะไรที่มันไม่ดีท่านก็จำเอาไว้ และอย่าได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านเห็นนะครับในตัวอย่างที่มันไม่ดี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ รถคันนี้นะครับเขาบอกมาว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เมื่อมาถึงโรงเรียนนะครับผมก็เปิดสวิตช์กุญแจ นะเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจจุดแรกผมก็เจอตัวปัญหาแล้วครับ ที่ผมพูดไว้ในหลายๆคลิปว่า ถ้าสวิตช์กุญแจเปิดไปที่ on เนี่ยแล้วดึงตัวลูกออกได้เนี่ย นะครับนั่นคือสวิตช์กุญแจมีปัญหาแล้ว1จุด แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าก็มันก็สตาร์ทติดได้ก็ใช่ครับแต่ผมก็จะถามกลับไปว่าแล้วถ้าของมันดี 100% เนี่ยนะครับ ถ้า on แล้วเนี่ยมันจะต้องดึงตัวลูกออกได้ไหม นะคำตอบคือต้องไม่ได้ นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าเป็นที่สวิตช์แต่เจอปัญหาเบื้องต้นคือ1นะครับ นี่นะผมเปิด on นะครับ นี่นะ on แล้วนะครับ ทีนี้ในรถออโต้นะครับพอเวลาเราเปิด on เนี่ย ไฟโชว์หน้าปัดเรือนไมล์ต้องติด ปรากฏว่าคันนี้ไม่ติด ไม่ติดก็เป็นไปได้ว่าหลอดไฟโชว์ไมล์อาจจะขาดนะครับผมก็เลยไปเช็คระบบอื่น ผมก็กดแตร แต่ก็ไม่ดังผมก็เปิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปรากฏว่าไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะครับก็แสดงว่าที่สตาร์ทไม่ติดเนี่ยเป็นที่ระบบไฟฟ้า เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ผมก็มาเปิดเบาะ เปิดเบาะนะครับ พอเปิดเบาะปั๊บนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับสภาพก็ดูดีอยู่นะครับ เจอละรีเลย์นะครับถอดรื้อมาก็ไม่เสียบเข้าไปในขาในช่องให้เรียบร้อย นะเนี่ยนะรีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับที่นิ้วผมชี้เนี่ยเขาไม่ได้เสียบห่วงเข้าไปคล้องให้เรียบร้อย นะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา นะครับ ท่านดูขั้วแบตนะครับขั้วแบตบวก ท่านดูเขาใส่มานะครับ โอเคนะ ท่านดูขั้วแบตลบ โอเคนะครับส่วนน็อตพวกนี้คือน็อตชุดสีน็อตเปลือกนะครับผมรื้อแล้วผมใส่ไว้ในนี้ก่อนแต่ส่วนอื่นผมบอกนะผมยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ มาดูที่ทางด้านหน้า นะครับ มีรีเลย์โผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง รีเลย์นะครับ รีเลย์สตาร์ทอยู่ใต้เบาะข้างๆแบตอันนี้รีเลย์อะไร อันนี้น่าจะเป็นรีเลย์เพื่อต่อให้กับวงจรแตร นะครับแต่ดูแตรสิ แตรก็ยังเป็นแตรตัวเล็กเดิมๆอยู่เลย แล้วทำไมจะต้องใส่รีเลย์เพิ่ม แล้วเวลาผมทำรถให้ชาวบ้านหรือเวลาผมสอนนักศึกษานะครับถ้าจะมีการติดตั้งรีเลย์เพิ่ม ไม่ได้ทำโดยการเอาขั้วมาเสียบอย่างนี้นะครับ เขาจะมีปลั๊กสำเร็จรูปขายนะครับเสียบทีเดียวออกหมดเลยนะครับดึงเข้าดึงออก นะออกเป็นชุดปรากฏว่าเนี่ยเสียบมาเป็นขั้วๆอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ สายไฟ นะครับที่เข้ากับชุด ไฟหน้า ไฟเลี้ยวดูนะครับ นะพี่ปุ้ยแกะให้ผมหน่อยดิ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ลองแกะที่เขาพันนะครับ นะผมสอนลูกศิษย์นี่คือต้องบัดกรีนะครับบัดกรีใส่ท่อหด นะ ผมไม่ได้มาจัดฉากนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มาประจานใครนะครับผมพูดจากสิ่งที่ผมเจอเนี่ยนะครับเนี่ย
อันแรก
ไอ้คันโนวาก็ทำมาอย่างเงี้ยตัดมาทั้งเกือบทั้งคันเลยครับเนี่ยแล้วต่อกันอย่างเงี้ย เนี่ย นะเนี่ยนะฮะตัดต่อมาไม่รู้กี่จุดเลย นะครับ ท่านดูตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือตัวคล้องสายอ่อนเบรกหรือสายน้ำมันดิสเบรก ท่านดูนะครับรูเขามีก็ไม่ใส่ล็อกให้ถูกตำแหน่ง นะครับ สายสวิตช์กุญแจ นะตัดต่อ สวิตช์กุญแจมีสายไฟไปบัดกรีจากตูดสวิตช์กุญแจเพิ่มขึ้นมาเพื่อเอาไฟจากสวิตช์กุญแจเนี่ยจ่ายเข้าไปที่รีเลย์แต่ ดูนะครับผมบอกแล้วนะฮะตัวอย่างที่ดีให้จำและนำไปใช้ ตัวอย่างที่ไม่ดีให้จำไว้เหมือนกันและอย่านำไปใช้นะครับ นะคุณไปเจอช่างที่เขาทำงานเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยนะครับแล้วเขาแจ้งลูกค้าไปเนี่ยไอ้ช่างที่ทำมาแบบนี้แย่เลยนะครับเนี่ย นะฮะ เหล็กอะไรครับเนี่ย แหลมเลยคมเลยนะฮะติดมาทำไม โทษนะครับโทษนะครับทีนี้เราไปดูต่อนะครับ นะทางด้านซ้ายของเครื่องนะครับคันนี้เป็นรถสายพานในรถยามาฮ่าคันนี้ มันจะมีท่อนำอากาศนะครับเพื่อให้อากาศที่ค่อนข้างสะอาดปราศจากฝุ่นเนี่ยใส่อากาศเข้าไปในห้องสายพานก็ขาด นะเดี๋ยวตอนรื้อแล้วผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับตรงเรื่องนี้ผมว่าข้างในเม็ดสายพานเนี่ยคงไม่เหลือแล้วนะครับ ดูสภาพคาร์บูเรเตอร์ นะครับ เดี๋ยวท่านที่บอกว่าอยากเห็นเรื่องการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับเดี๋ยวผมทำให้ท่านดูนะครับจากรถคันนี้นะครับสภาพคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วตรงยางต่อระหว่างหม้อกรองนะครับท่านเห็นไหมครับระหว่างหม้อกรองมาที่คาร์บูเรเตอร์ก็ฉีกขาดไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้สกปรกเขอะแน่นอนข้างในครับเนี่ยเห็นไหมมันขาดไปตั้งนานแล้วครับ นะท่านดูสภาพนะครับ ดูสภาพที่ตัวบริเวณหัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะหา ตำแหน่งที่ท่านเห็นได้ชัดขออนุญาตนะครับผมสลับมือนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวขั้นนี้ก็จะต้องมีการล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรวจสอบปรับตั้งระยะห่างวาล์ว ท่านดูสภาพนี้ไว้ก่อนนะครับเห็นไหมฮะเขอะเยิ้มไปหมดเลย นะครับ โอเคนะจะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งมอบงานให้พี่ปุ้ย เดี๋ยวดูด้วยนะว่ามันย้อนแสงไหมพี่ปุ้ยไปอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้นะครับเมื่อผมสงสัยว่ามันเป็นที่ระบบไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟเบื้องต้นเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจคืออะไรก็คือแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมเอามัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลมาให้ท่านชมนะครับอันนี้คือตำแหน่ง off ผมจะบิดไปที่โวลต์นะครับบิดไปที่โวลต์ เสร็จแล้วมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ DC กับ AC ท่านดูนะครับที่เป็นเหมือนเรียบๆเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับคือ DC เดี๋ยวผมจะเอาจุดทศนิยม2ตำแหน่งผมจะกดไปที่เล้ง นะครับเราจะเช็คเบื้องต้นก่อนว่าแบตมีไฟไหมนะครับ สายวัดสีแดงแตะขั้วบวกดูอีกทีนะเนี่ยขั้วที่เขาใส่มานะครับ สีดำแตะขั้วลบ แบตเตอรี่มีไฟอยู่ 12.53 นะครับก็ยังเกินมาตรฐานอยู่คือต้องไม่ต่ำกว่า 12.4 แบตมีไฟนะครับแล้วเมื่อวานเจ้าของบอกว่าดีนะที่ไม่ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนก่อนนะครับโอเค ปั๊บนะครับ ตรงนั้นแหละ ทีนี้หลังจากนี้ผมจะขอใช้เครื่องมืออย่างง่ายๆนะครับก็คือตัว test lamp อันหนึงก็ไม่ถึง100 บาทนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ขั้วบวก จะต้องวิ่งผ่านฟิวส์ นะผมไม่ต้องถอดฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช็คไปที่ตูดฟิวส์เลยนะครับ นะ ผมจะแตะไปที่ขั้วนี้ของฟิวส์ ติด แสดงว่าไฟจากแบตบวกวิ่งมาที่ฟิวส์ตรงเนี้ยสายไม่ขาด เสร็จแล้วไฟมันจะวิ่งผ่านฟิวส์ผมจะย้ายไปเช็คอีกขั้วหนึ่ง ติด ก็แสดงว่าไฟวิ่งผ่านฟิวส์ได้ฟิวส์ไม่ขาด แต่ถ้าเกิดผมแตะไปเนี่ยแล้วมันไม่ติด ก็แสดงว่าฟิวส์มันขาด แต่ในคลิปเนี้ยฟิวส์ไม่ขาด หลังจากนั้นไฟจากฟิวส์มันจะวิ่งมาที่ขั้วเสียบตัวนี้ ผมก็เอา test lamp เช็ค ติด นะครับเขาเห็นแสงไฟไหมเห็นนะ
เห็นลางๆแดงๆลางๆเห็นอยู่จ้ะ
เห็นนะ โอเคนะ ก็แสดงว่าสายไฟที่ออกจากฟิวส์เนี่ยมาที่ขั้วตรงเนี้ยไม่ขาด หลังจากนั้นสายไฟเส้นสีแดงเนี่ยนะครับเขาจะจ่ายไฟมาที่สวิตช์กุญแจ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาสวิตช์กุญแจออกไปไฟ DC 12 โวลต์จากแบตที่ผ่านฟิวส์เนี่ยมันก็จะมารออยู่ที่สวิตช์กุญแจ ผมก็จะเช็คสายสีแดงท่านดูนะนี่เขาตัดต่ออะไรมานะครับ ผมเช็คสายสีแดง มีไฟมา
ครับ
แสดงว่าสายไม่ขาด มันก็จะเสียบเข้ากับปลั๊กแบบนี้ แล้วสายไฟสีแดงเนี่ยคือไฟไปรออยู่ที่สวิตช์ พอเราเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ในรถยามาฮ่า เข้าสวิตช์สีแดง ออกจากสวิตช์เป็นสีน้ำตาล ผมจะเช็คสายเส้นสีน้ำตาลก่อนครับ เนี่ยฮะ ไม่ติดผมเช็คอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับอ้าว เนี่ยครับ ไม่ติด นี่นะผมเปิด on แล้วนะครับสวิตช์นะครับสวิตช์ on แล้วนะฮะผมแตะสีแดง ท่านดูนะฮะเป็นสนิมนะสนิมเขียวๆเนี่ยนะครับเนี่ยตัวปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะผมแตะสีแดงให้ดูใหม่ สีแดงติดเห็นไหมไฟมาแล้วไฟจะเข้าสวิตช์ พอเปิด on ปุ๊บออกจากสวิตช์เป็นสีน้ำตาล ผมแตะน้ำตาลนะครับเนี่ยผมแตะโดนขั้วมาแล้วนะครับเนี่ย นะไม่ติด ทีนี้ถ้าเกิดสงสัยว่า <coughs> นะครับสงสัยนะครับว่าสวิตช์มันเสีย นะครับ เราดึงปลั๊กนี้ออก ที่ยุ้ยถ่ายอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน
เนี่ยอาจารย์ทำตัวต่อตรงให้แล้ว เป็นสวิตช์
นะครับ ถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะหาลวดหาอะไรก็ได้นะครับเอามาจิ้มเข้าไปที่สองขั้วตรงนี้ อย่าฉลาดน้อยมาจิ้มที่ขั้วสวิตช์นี่ไม่ใช่นะครับนะฮะ ต้องมาจิ้มที่นี่นะขั้วสายไฟเมนจิ้มอย่างนี้ ถ้าทำอย่างเนี้ยเขาถึงเรียกว่าต่อตรง
อืม
นะครับต่อตรงแต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถ
อืม
AC นะครับ AC CDI ท่านดึงอย่างนี้ออก แล้วรถสตาร์ทติดผมเคยพูดไปแล้วนะครับไอคนสอนก็บอกว่าเนี่ยต่อตรงผมก็งงคุณไปต่อตรงไหนคุณดึงมันออก คำว่าต่อตรงคือดึงปลั๊กออกอย่างนี้แล้วหาลวดหาสายไฟอะไรก็ได้มาจ้ำอย่างนี้ นะครับหรืออย่างเนี้ยพี่ปุ้ยเขาจะทำเป็นขั้วสำเร็จรูปอย่างนี้อันนี้ก็เรื่องของเขานะครับ นะ ผมก็เอา ครีมนะครับหรือแหนบตัวเล็กเนี่ยมาจ้ำต่อตรง นะครับ ปรากฏว่ารถคันเนี้ยก็ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
เงียบเหมือนเดิมอาจารย์
เนี่ยนะเนี่ยผมกดแต่นะครับเปิดไฟเลี้ยวอะไรก็ไม่มีอะไรทำงานสักอย่างหนึ่งเลย
อืม อืม
นะก็สรุปว่ารถคันนี้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ระบบไฟ
อืม
ส่วนเดี๋ยวมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะรื้อตรวจสอบแล้วเมื่อเจอปัญหานะครับผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านดูนะครับ นะเพราะถ้าเกิดว่าตั้งเวลาถ่ายแล้วมารื้อเนี่ยบางทีกว่าจะเจอมันเป็นชั่วโมงท่านก็คงเบื่อในการรับชม นะผมก็จะทำให้มันเป็นซักไม่เกิน20นาทีหรือ30นาที นะครับ มาที่หน้าผมนี่เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะครับ รถคันนี้ก็จะมีปัญหาประมาณนี้แล้วก็สภาพที่ท่านเห็น ก่อนจบคลิปนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ท่านรับชมคลิปของผมแล้วอะไรที่ท่านเห็นเป็นตัวอย่างที่ดี ให้ท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าท่านเห็นแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีที่ช่างหรือร้านเขาทำมาท่านจำไว้ และอย่าทำอย่างนั้น นะครับ นะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเขามารับรถคืนเนี่ยผมมีพวกนี้ให้เขาดูอยู่ เขาก็จะรู้เองว่าเที่ยวหน้าโอกาสหน้าเนี่ย สมควรจะเข้าไปซ่อมที่ร้านนี้ต่อไหม นะครับทำดีคนบอกต่อ ลูกค้าเยอะ ทำไม่ดีคนก็บอกต่อลูกค้าท่านก็น้อยลงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ